สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ได้เวลาทานอีกแล้ว <laughs> มาดึงมานิดนึง วันนี้ทานสุกี้ ไม่ได้ทานข้าว แต่เป็นข้าวเหนียว <laughs> อันนี้สุกี้ สุกี้แห้ง อันนี้ข้าวเหนียว อยากทานวันนี้ ไม่รู้เป็นยังไง เมื่อเช้าไปใส่บาตรมา เมื่อเช้าไปใส่บาตรพระ5 องค์ วันนี้เป็นวันวิสาขะเนาะ ตื่นเช้า ไปใส่บาตรเมื่อเช้านี้ ก็เลยแวะซื้อข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไก่ที่แหละใส่บาตร ใส่ไป5 องค์ เมื่อเช้านี้ใส่5 องค์ แล้วก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยใส่ อุ๊ย มันน่าอร่อยเนาะ ก็เลยซื้อมาทานด้วย ก็อยากทานสุกี้อีก <laughs> อ้วนไหมเนี่ย มะม่วง เหมือนเดิม วันนี้มีพิเศษปีโป้ <laughs> เหมือนเด็กๆเนาะ เหมือนเด็กๆ ซื้อติดตู้เย็นไว้ เผื่อบางทีหิวหิวอะไรอย่างเงี้ย อันสองอันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทานมากมาย โค้กไม่มีน้ำตาล ได้เวลาแล้วเนาะ ก็ต้องทาน ไม่รู้ที่ใครไม่อยากทานสุกี้ ทีแรกก็จะเอาสุกี้น้ำ สุกี้แห้งดีกว่า อร่อยนะ ลุงแกทำอร่อย ทำอร่อย แล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นๆว่าจะไป เอารถไปเติมน้ำมัน <laughs> เอาลูกสาวไปเติมน้ำมัน มอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ <laughs> เติมน้ำมันแล้วก็ว่าจะ ไปถ่ายคลิป ไม่รู้จะไปถ่ายยังไง ฝนก็จะตก ฝนก็จะตกนะเนี่ย มืดมา น่าจะตกวันนี้ วันนี้ มีเป็นวันวิสาขะ วันวิสาขะใช่ไหม วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเนาะ วันนี้เป็นวันราหูอมจันทร์ด้วยนะ วันนี้ เห็นเขาบอกประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วก็ทุ่มหนึ่งเขาว่างั้น เดี๋ยวรอดู <laughs> ได้ดูหรือเปล่าไม่รู้ว่าฝนครึ้มอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ลองชิมนิดๆอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ปกติแล้วลุงก็ทำอร่อย อร่อยอร่อยแกทำอร่อย มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ <laughs> พี่พลอย ถ้ายังไงพี่พลอยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ดูคลิปพี่พลอยจนจบก่อนนะคะ เราค่อยกดนะคะ ถ้าดูไม่จบเดี๋ยวหลุดอีก <laughs> เมื่อวานนี้พี่มาเช็คดูเมื่อเช้านี้ หลุดไปคนนึง โอ้ยเสียดายแม่ยิ่งซับน้อยอยู่ หลุดไปคนหนึ่งสงสัยน้องที่เข้ามาเขาไม่ได้ดูคลิปพี่พลอยอ่ะ พอมาถึงปุ๊บเขาก็เปิดดูปุ๊บ กดติดตามเลย กดเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เนาะ ต้องดูคลิปให้จบก่อน ตอนนี้พี่เริ่มรู้ละ มีรุ่นพี่เขาบอกมาเขามานั่ง โอ้ มีความรู้สึกอย่างนี้เขาบอกว่า คลิปให้ยาวเท่าไหร่เขาก็จะดูจนจบ เขาบอกแกไม่นั่นนะ โฆษณาก็ไม่ข้ามค่ะ เขาบอกนะ ดูจนจบ แล้วค่อยไปช้าๆ ค่อยกดพอดูจบแล้วก็ค่อยกดติดตามเขา เขาก็มีวิธีแนะนำนะ มีวิธีแนะนำพี่ก็จำเขาไว้ แล้วก็มันก็ใช่ แต่ก่อนนี้พี่พลอยก็ไม่ค่อยรู้เนาะ นี่อยากย้ำจังเลยอ่ะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกนะ แบบว่าซับพี่พลอยหลุดนะ <laughs> พยายามดูแลแบบ พยายามแบบ ดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยกดติดตามเนาะ หลุด เมื่อวานนี้เมื่อเช็คเมื่อเช้านี้หลุดไปคนนึงเมื่อเสียดายแหมกว่าจะได้ <laughs> พี่พลอยยังเปิดช่องใหม่อยู่เนาะ เพราะว่า ยังไม่เปิดก็ไม่เปิดใหม่นะ พี่พลอยเปิดมา5 เดือนแล้วอ่ะ 5 เดือนกว่าที่แรกแรกๆอ่ะ พี่พลอยไม่ได้ใส่ใจอะไรเปิดแล้วก็แล้วแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเปิดแล้วก็แล้วอะไรไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป แล้วพอดีมีช่วงโควิดเข้ามาพี่พลอยก็ไม่ได้ทำคลิป 5 เดือนกว่าแล้วเนี่ย เปิดมาเนี่ยยังได้ไม่เท่าไหร่เลย เพราะว่าพี่พลอยเริ่มมาสนใจตอนเนี้ย ว่าเห็นรุ่นพี่ๆเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปิดมาแค่3 เดือนเอง เปิดมาแค่3 เดือนเนี่ยโหซับเขาเยอะแล้วนะ แบบว่าบางทีเขาได้1,000 กว่าแล้วเขาก็ไลฟ์สดได้แล้วด้วย โฆษณาก็เริ่มเข้าแล้วเขาก็ดีนะเขาเก่ง เขาก็บอกวิธีบอกว่าค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ดูคลิปก็ให้จบ แล้วค่อยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเขา เขาว่าเงี้ยไม่ต้องรีบค่อยๆไปโอ้เขาก็พูดดีมากเลยพี่ก็จำไว้ <laughs> แต่ไม่รู้เมื่อวานนี้เป็นอะไรเมื่อเช้านี้เช็คดูหลุดไปคนหนึ่ง อย่าให้หลุดนะ สงสัยน้องๆก็เข้ามาติดตาม พี่ๆเข้ามาติดตามแล้วก็ไม่ดูคลิปพี่พลอยอ่ะ มาถึงเขากดปั๊บเลย พอกดปั๊บก็คือหลุดเลย <laughs> คิดว่าน่าจะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นช่วยฝากไว้หน่อยนะคะ ดูคลิปพี่พลอยให้จบก่อน <laughs> แล้วก็กดติดตามนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะทานสุกี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ไก่ด้วยข้าวเหนียวมะม่วงปีโป้ โค้กไม่มีน้ำตาล ค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า ลืมของ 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 <laughs>